ปีใหม่แล้วยังเหมือนเดิมใจเหมือนเดิม
ปีใหม่แล้วเรากินของที่อร่อยที่สุดในชีวิต
แล้วโบตกใจเขาแล้วเขาว่าไง
ไม่ชอบอะดิมันเป็นสมุนไพรนะเว้ย
สี่ทหารนี่มีใครบ้าง มีบิว มีโบ มีเฮีย มีผม
ตามใจหมาบ้างไม่ได้หรอ ไปดูมาในเพจแล้วเขาบอกว่าปีนี้ควรไหว้พระตรีมูรติ
ทำไมแล้วไม่พูดคำว่าได้คนนี้มาเนี่ยคือยังไง
เฮียเกินไปเฮีย อันนี้คือตัวละหนึ่งพันบาทเลยนะ ที่โตขึ้นไหมตอนนี้ขึ้นปะ
สวดมนต์ข้ามปีสวดมนต์ข้ามปี
วันนี้วันปีใหม่เราจะพาครอบครัวไปทำบุญกันนะคะทุกคนแต่โทรไปประมาณสิบสายยังไม่มีใครตื่น คนนู้นไปปลุกไอ้โบไอ้นู้นก็ไม่ตื่นโทรไปก็ไม่ตื่นคนนี้คุณธนินลุย
เขาล็อกล็อกจากข้างใน
ทำไงเนี่ย
กดกิ่ง
โทนิกไปทำบุญไหมไอ้โทนิกเนี่ยตื่นนัดตรงเวลาเนี่ย เมื่อคืนนะนัดทุกคนแปดโมงเก้าโมงตอนนี้สิบโมงไม่มีใครตื่นธนินธนินวันนี้เนี่ยวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมพอดีอัดคลิปเลยเฉพาะกิจ
คลิปอะไรคลิปปีใหม่
โทรหาทุกคนนะเฮียยี่สิบสายไม่ตื่นโทรหาโบเมื่อคืนไปเขาดาวกับเพื่อนก็ไม่ตื่นแต่ว่าแผนจริงๆวันนี้เราจะไปวัดจุฬามณี
แต่โบบอกว่าเข้าไม่ถึง
บอกว่าไปไม่ได้หรอก
ใช่แต่เราแต่เราดูในแมปคนก็เยอะจริง
ปีนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนไปไหน
เห็นนี่ไหม เห็นรถตู้ไหมรถตู้ปริศนา
ฮะ
ไปไหนไม่ต้องบอกใครไง
จับขึ้นรถเราไม่ต้องบอกใคร
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าไปไหนไปก่อน
รถตู้ปริศนาลักพาตัวคนที่บ้านหนึ่งวัน
นี่น้องพิโคล่าชื่อพิโคล่านะรถคันนี้กับอันนี้ชื่อน้องหนูหนูฝุ่นเยอะนิดนึงช่วงนี้เพราะว่าฝั่งหนูนำบ้านลูกแม่ปีนี้จะหมดแล้วนะ กินข้าวข้าวมื้อแรกของปี
เบอร์เกอร์ไก่ทอดจากเมื่อคืน
กะเพราหมูกรอบมังสวิรัติ สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่เก้าโมง ยังไม่มีใครมาเลยทุกคนปีใหม่แล้วยังเหมือนเดิมใจเหมือนเดิมใจเหมือนเดิมคนแรกเว้ยปีใหม่นี้ได้ทำการเปลี่ยนเบอร์ด้วยธนินเปลี่ยนเบอร์ครั้งแรกในรอบกี่ปี
โอ้โหตั้งแต่ป ห้า
ใช้เบอร์เดิมตั้งแต่ป ห้า
ตั้งแต่สิบกว่าขวบ
ยี่สิบปี
แต่มือถือเครื่องแรกนี่คือเบอร์มือถือเครื่องแรก
นี่นี่มีตุยบ้านรวยอ่ะ
มือถือเครื่องแรกตอนป ห้าหรอ
มือถือเครื่องแรกมหนึ่งมสองอะ
มือถือเครื่องแรกตอนมสาม
ร้านขายมือถือ
เราจะทำการเปลี่ยนเบอร์คุยงานของบิวนะถ้าลูกค้านะคะติดต่องานมาเปลี่ยนเบอร์แล้วนะคะติดต่องานมาเป็นสปอนเซอร์นะคะ ไลน์ bew Varaporn ไม่มี at นะคะแล้วก็อีเมล contact dot bewvaraporn at gmail dot com ค่ะนี่อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบครูบาเจิมให้สารสกัดแน่นๆจะเอาไปทำบุญด้วยต้อนรับปีใหม่น้องบันดี้เจลลี่มีประโยชน์สั่งได้นะทุกคนมีครบทุกอย่างเลยคู่ผอมคู่ผิว
เบอร์สวยเสริมชีวิต
เลิก สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีแล้ว
ไม่มีที่เจาะอ่ะจิ้มไงวะเนี่ย
นี่คือ trick นะทุกคนถ้าไม่มีที่เจาะซิมให้เราใช้ตุ้มหู
นี่แหละที่เจาะ
ใช้ตลอดเลยหรือว่าบนเครื่องบินอะถ้าเข็มมันอาจจะแทง
เด็กๆก็แบบเข็มกัดนะ
ใช้ตุ้มหูในการเจาะซิมนี่เปลี่ยนเบอร์แล้ว สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีพอดีเลยทุกคนเครื่องเก่าเครื่องเก่าทุกคนนี่สายมูมาเต็ม เสร็จยังเนี่ย
จัดการเลยเฮียอยู่หลังบ้านค่ะ
เน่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 
เฮียนัดกี่โมง
เมื่อวานตอนกี่โมงอะปุ้งปังปุ้งปัง
เอาตรงๆป่ะเฮียเหมือนอะไรวะเหมือนไหว้เจ้าอ่ะ
อันนี้ประเดิมอันนี้ประเดิม ไหว้เจ้าก่อน
ไอ้บิว
ปีใหม่ยังเอาอีกเหรอเนี่ย
บีโกนัทกี่โมง
โกขาไม่มีรองเท้าอ่ะ
แล้วดูผมทำหรือยังทำไมตื่นสายอ่ะ
ตื่นสาย
ใส่รองเท้าก่อนเร็วๆชุดโกด้วยเนี่ยเอลซ่าเอาคู่ไหนอ่ะคู่นี้แล้วกันไปง่ายๆไป
นี่
อ่ะโอเคไปอืมไปขึ้นรถเลยสายแล้วไป
พี่นั่งตรงไหน
ธีมสีฟ้านะวันนี้ ไปแล้วไปทำบุญกัน
ไปปีใหม่วันที่หนึ่ง
สีน้ำเงินคือเฮง
นำโชคเหรอ
เฮงแล้วก็การเงินแล้วก็โชคลาภอันนี้เราจอดรถที่ไหน
วัดคณิกผลครับ
วัดคณิกผลแล้วก็เดินไปอ่ะ
ใช่
วัดมังกรถึงแล้วไป
กมลลาวาส
คนเยอะมากเลยวันที่หนึ่งเรามาไหว้แบบนี้นะทุกคนเพราะว่าคิวเยอะมากเลยไม่ไหวเนี่ยคิวเข้าไปเนี่ยเนี่ยบีบีเก่งมากเลยอ่ะสาธุค่ะตอนนี้เราไหว้พระเสร็จนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากเข้าไปไม่ถึงถ้าใจเรามาแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอพร
คนเยอะมาก
บ้านเราตอนสไตล์คือถ้าไหว้เสร็จปุ๊บต้องรีบหาของกิน
ถูกต้องเดี๋ยวหาอะไรกินแบบอร่อยอร่อยเลย
เอาให้แบบว่าอร่อยต้อนรับปีใหม่
ปีใหม่แล้วเรากินของที่อร่อยที่สุดในชีวิต
อ่าเอาวิวสวยๆเลยนะถ่ายรูปปังๆ
ตลอดชีวิตปีนี้จะดี
เนี่ยเฮ้ยโบทำอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็แมงสาบ
มึงไม่ตกใจ
โดนด่าไปหนึ่งโดน
มึงไม่ตกใจใส่หน้าเขาเหรอ
ก็แมงสาบอ่ะนี่มันมีไอ้เนี่ยโผล่ออกมาแล้วมันสีเหมือนแมงสาบ
แล้วโบตกใจเขาแล้วเขาว่าไง
เขาโอ้ไหลโอ้ไหล
อุ้ยอันนี้ละแมงสาบมึงอันนี้ของจริงอ้าวไม่ใช่ว่ะลวดอันนี้ละแมงสาบมึงอันนี้ของจริงลวด
ลวด
แถวนี้มีตลาดสไตล์สองพี่น้องคู่นี้ต้องแวะมีอะไรคะน้ำใบบัว
มาเยาวราชตอนนี้
คืออะไร
เรียกว่าอะไรนะ
น่ากลัวสิ่งสหาย
นี่น้ำสมุนไพรโบบอกว่านี่ทำเองใช่ไหมป้า
อันนี้คือน้ำรากบัวสีสหาย
สี่สหายนี่มีใครบ้าง มีบิว มีโบ มีเฮีย มีผม
ใช่
สี่คนพอดีสี่สหาย
เหมือนน้ำลำไยอ่ะ
มันคือเสียงเส้นปีโบราณอ่ะ
มันคือน้ำลำไยแหละ แต่ว่ามีเครื่องไง
อร่อยมากเลยอ่ะ หอมดอกลำไยมาก มันหอมลำไยอ่ะ อันนี้เร็วชิม อร่อย มันหอมดอกลำไยเนาะ นี่แล้วเขามีช้อนด้วยให้ตัก น้ำใบบัวบก
อร่อยใช่ไหมเป็นไง ไม่ชอบอะดิมันเป็นสมุนไพรนะเว้ย แล้วคนแถวเนี้ยคือเขาทำกันเองอ่ะ
อ่ะลองกิน
คือสมุนไพรครับแต่ทุกคนมันจะเหม็นเขียวนิดนึง อันนี้คือเหม็นเขียวจริง
เฮ้ยพี่กินดิ
ดี
พี่กินดิอร่อยอร่อยพี่
อร่อยอร่อยน้ำเขียวไงน้ำเขียว
โหซื้ออะไรอ่ะ
จับฉ่ายโบราณ
จับฉ่ายโบราณร้านหมูกรอบจับฉ่ายโบราณขายเป็นโลเหรอโลเท่าไหร่
แปดสิบห้าสิบ
มึงมองอะไรวะกระเป๋าน้องนิวเยียครับน้องๆมาเปิดชิมเลยมึงเป็นอะไรกับกระเป๋าน้องนิวเยียน่ารักไหมพี่บุ๊ก
น่ารักมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เฮ้ยเฮียทำหน้าอย่างเงี้ย
ทำไม
อ้าวโยนมานี่แล้วนี่
เหตุผลคืออะไรตะกี้
มันแกล้ง
อร่อยอร่อยเขาทำอร่อยมาก
เราอยู่ร้านป้ามาครึ่งชั่วโมงมั้ง
ป้าจะขายอยู่ก่อนถึงวัดเม่งเลยยี่
มีความสุขมากๆนะคะ ที่เราจอดรถอยู่มีหลวงพ่อโตด้วยทุกคน เป็นบทสวดที่บิวสวดประจำเลยนะเนี่ยคาถาชินบัญชรเนี่ยเรามาไหว้หลวงพ่อโตกันนะสาธุอ่ะทุกคนโหวตกันจะกินอาหารอะไร อยากกินอะไรก็ได้ที่เรายังไม่เคยกินเนาะ
ปีใหม่ต้องกินอะไรที่มันปัง
ใหม่ๆปังๆเช่น
กินอะไรก็ได้ที่มี ไวไฟ
กินอะไรก็ได้ที่มี ไวไฟ แล้วก็กินอะไรก็ได้ที่เป็นร้านใหม่ไม่เคยกินโจทย์ยากมากอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าปีนี้
อาหารมื้อแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากินอะไร
หมูกรอบแล้วอะ
อ้าว
ปีนี้ทำอะไรก็จะเป็นหมูหมูง่ายๆ
อ๋อหมูหมูง่ายๆแล้วเฮียกินน้ำอะไรตะกี้
ลำไยกินน้ำลำไย
ก็ปีนี้ก็ กินอะไร
แฮมเบอร์เกอร์
ปีนี้ก็จะอะไร
เบลเลอร์เบลเลอร์ใหญ่
ไอ้บุ๊กกินอะไรตอนเช้า
ขนมปังกรอบค่ะ
แบบว่าปังๆไง
ไข่ตุ๋น
อ่ะปีนี้จะชอบตุ๋นคน
นักต้มตุ๋น
อ่ะบิวกินกะเพราหมูกรอบปีนี้ก็จะแบบอะไรอะมังอะ
ปังก็คือดีอยู่แล้วใจแบบว่าสะอาด
มัง โอเคจิตใจสะอาด
ใช่
ล่าสุด
ขนาดไปกินตอนเย็นอ่ะเขาบอกว่าอะไรวะหมดแล้วนะคะมีห้าสิบคิวกูแบบโอ้โหไม่ได้กินแล้วแหละชาติเนี้ย
เจ๊เพิ่งกินกับเฮียมาเมื่อสองวันที่แล้วเอง
กินอ่ะ
มันโคตรอร่อยเลย
อยากกินอะไรเงี้ย
โจทย์คือกินอะไรใหม่ๆ
ตามใจมาม่ามั่งไม่ได้เหรอ
ตามใจแม่กินอะไรไม่กินอะไรที่มือ
นี่ไงจะกินอาหารต้องกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ทุกตลอดเลย
อะไร
เจลลี่
ชื่อแบรนด์อะไร
บอนดี้เจลลี่ทิพย์ค่ะ
อะไรของบีบีอะดูดิดูเด็กดิ
เมื่อวานน่ะโบลงคลิปอ่ะ
thank you ก่อนวันนี้อ่ะบีบีขายของให้โบหน่อยกินรสอะไร รสวิตามินวิตามินรวม
อยากกินอ่ะ
อ่ะนี่แกะให้โบ อันนี้เจลลี่อิ่มทิพย์นะ กินก่อนมื้ออาหารช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ช่วยบล็อกแป้งไม่ให้เปลี่ยน
เพราะว่าช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อยค่ะกินเยอะ แต่ปกติถ้าไม่ได้ปาร์ตี้ไม่กิ เพราะว่าไม่ได้จะลดมาก
เมื่อคืนมีคนมารีวิวพันก่อนแต่งงาน
เมื่อวานไปเจอคนแฟนคลับด้วยที่ร้านเฮียวเหมียวอ่ะเขาขอถ่ายรูปแล้วเขาบอกว่าสั่งบอนนี่มากินด้วย
ขอบคุณมากเลยอุ้ยมีความสุขเขาชอบกินมากบอนนี่เจลลี่อ่ะตัวนี้กินแล้วมีประโยชน์ไหมคะ
ประโยชน์
มีประโยชน์แล้วผิวสวยไหม
สวย
ผิวใสไหมผิวใส
ของกินหน่อยได้ไหมคะขายของแข่งอ่ะ
สิบแคล
ดูเขาทำหน้า
อุ้ยบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
บอนดี้มีประโยชน์
เป็นวีแกนด้วยนะอันนี้
ใช่
และมีฮาลาลทุกตัวแล้วนะ
ใช่
กินแล้วผิวสวยเลย
ดูดิ
คอลลาเจนอ่ะ
จะกินคอลลาเจน
วันนี้กินติดต่อกันมาประมาณเกือบอาทิตย์ละ
ดูนะแดดมาแล้วแดดมาแล้ว นี่ดูบีบีดูผิว เห็นไหม
ไม่ตะโกนนะ
สงสัยจังเลยอ่ะเฮ้ยบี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 เอาไปให้พ่อมันกินของบิวว่าไงวะไหนบีบีดูดิ
ไม่ตะโกนนะไม่ตะโกนนะ
ไปดูมาในเพจแล้วเขาบอกว่าปีนี้ควรไหว้พระตรีมูรติ แล้วก็แบบไหว้พระพรหมตรงเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวฟังประสบการณ์จากผู้รู้จริง
วันพฤหัสสามทุ่มค่ะ เอาดอกกุหลาบไปไหว้
กี่ปีที่แล้ว
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะ ขอให้แบบว่าเจอคนดีเจอเนื้อคู่สักทีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้คนนี้มาค่ะ
ทำไมแล้วไม่พูดคำว่าได้คนนี้มานี่คือยังไงก็ได้คนที่ดี
ตอนนั้นโสดมากี่ปี
อุ้ย
โสดมาเลยสักพักหนึ่งเลยค่ะ ปีสองปีเลยยังไง
ไม่ได้มงคลเท่าไหร่นะสีฟ้ามงคลคือว่าวันที่หนึ่งจะไม่มีคนเพราะว่ารถโล่งมาก
หายไปจากถนนมาอยู่ในห้าง
กลายเป็นร้านอาหารที่เซ็นทรัลเวิลด์เต็มหมดทุกร้าน
รอคิวเป็นชั่วโมง
รับอะไรดีคะ
ในที่สุดเราก็ได้กินร้านนี้ขอบคุณนะคะอุ้ยเมนูน่ากินมากเรามากินอาหารจีนตรงคอนเซปต์ที่ว่าเป็นร้านใหม่ไม่เคยกินดูสั่งกันคนละเมนูเลยอย่าสั่งอาหารตอนหิวค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดอาทะเลราดเลย กินแล้วอร่อยปะเป็นไง texture เป็นไง
ไม่เคยกินอ่ะ เอ้า
กูถามว่าเป็นไงมึงไม่เคยกิน
ไม่เคยกินอย่างเงี้ยมันกรอบอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดอืมต้องอีกไหมอร่อยมากอ่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันนุ่มนะแล้วกุ้งอ่ะมันทอดทอดอ่ะแล้วรสชาติเค็มๆหวานๆอ่ะ
กินได้เหรอเนี่ย
อ่ะเงี้ยไป
ความเป็นจีนมันชัดอะซดน้ำได้ไหม
ได้ซดเลยเฮียเกินไป อันนี้อร่อยจะต้องเติม
นี่กระเพาะปลาสดแต่เราไม่ได้สั่งอันนี้
เออข้าวเก๋า
เก๋าขนมจีบ
ข้าวโพดปู
ดูข้าวเก๋าดิลูกข้าวแก้ม
กินไม่ได้เขาใส่หมูซุปข้าวโพดปูนะอืมอร่อยอ่ะพี่บุ๊กเป็นผู้เบิกเนตรเอื้อมาหยิบบ่อยมากแล้วพี่บุ๊กบอกว่าป้าทำไมไม่หมุนนะปลาเงินทอดพริกเกลือซุปเสฉวนงำงำ
อืมกรอบ
ผัดพริกเกลือเหรอผัดหมี่อะไรนะฮกเกี้ยนมีความเชื่อว่าอะไรมะ
เป็นมงคลอะไรเงี้ย
เราอายุยืนมากินเยอะมากินหมดเลยมะ อร่อยไหม
ใช่
ไม่ไม่อร่อยมาก
ใส่แป้งแล้วก็แตงกวาใครอยากกินอะไรก็ใส่
ราดซอส
ใส่ในแบบที่ทุกคนอยากใส่แต่โบชอบใส่ต้นหอมเพราะว่ามันจะหอม
นี่คือซอสหวานน่ากินมากเลยอ่ะโบ
อ้ำอ้ำไป มันกรอบมากเมื่อกี้
คุณไทนินไม่ใส่ผัก
อันนี้คือตัวละหนึ่งพันบาทเลยนะ
มันกรอบอ่ะ
กรอบ
คือหนังเป็ด
วิธีที่เราใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแป้งกับซอส แป้งมันหนานุ่มมากเลยเนาะซอสมันจะหวานหวานอ่ะอร่อย พริกเกลือเน้นๆ อร่อยมาก กินแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะใครกินมัง อร่อยนะพี่นินอร่อยนะนุ่มๆ
น่าจะแปดพัน
เบอร์หนึ่งมาเท่าไหร่หกพันหรือว่าห้าพัน
จากประสบการณ์แล้วน่าจะประมาณห้าพัน
อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูว่าใครถูกเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยหน้าซิดเลย
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อชนมุม
ปวดไตเลยอ่ะ
ถ้าทุกคนสงสัยว่าบีบีทำอะไรอยู่เทรดหุ้นอยู่บิตคอยช่วงนี้กำลังขึ้นเครียดมากอ่ะบีบีคะคริปโตขึ้นไหมตอนนี้ขึ้นปะ ไม่โต
ไม่โต
ไม่โต เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เอามาดูมาดูก่อนเท่าไหร่
หกพัน
อ่าใครทายถูกคนนั้นจ่าย เฮ้ย ไปหลาน
บีเอานี้ด้วยบี
วันปีใหม่วันปีใหม่
ทำไมไม่เยอะขนาดนั้น
โอ้โหมาแล้วถือไหวไหมถือไหวไหม ตอนนี้อยู่หน้าร้านเซ็นทรัลโวิลด์ๆที่มาขายข้าวแกง
ความทรงจำเก่า
ขายขนมจีนน้ำยา
หมดอ่ะ
แบกขึ้นมาจากไหนร้านจอดรถข้างล่าง
ที่จอดรถอ่ะ
เหนื่อยมาก
เนี่ยเคยขายประมาณแถวๆเนี้ยเนาะท่านี้เนาะ
ก็มีน้ำขายน้ำ
ตอนนั้นลำไย
ใหญ่ยำใหญ่
มีข้าวเหนียวหมูทอดด้วยกูจำได้ประมาณสี่ปีที่แล้วนะ
ลำบากมาก
แต่เป็นความทรงจำที่ดีประสบการณ์ที่ดี
ใช่
ผ่านมาเยอะนี่แม่ค้าทุกคนสู้
ตรงนี้ไม่เท่าเมืองทองเมืองทองคือหารือโหด
ๆใช่เคยไปขายของไงขายข้าวฮะชื่อร้านกับข้าวแม่แต่ก่อนนี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนะทุกคนที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าตอนนั้นมาคนเยอะตอนนี้มาก็คือไม่ค่อยมีคนเลยเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กันน่ารักมาก
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one
ช้อปปิ้ง Gentlewoman sale ถูกมากทุกคนสองตัวห้าร้อยบาทนี่ได้กี่ตัวละคะตัวเดียว
แขนสูงโบอันนี้ไปด้วยปะเดี๋ยวเราซักโบมายืมใส่หน่อย
พันห้าหรือสามร้อยถ้าใส่ไม่ได้ตกเป็นของแจ้นะ
กูคิดเงินหมดอะโบจะรอของใส่ยังไม่ให้ใครใส่
ถ้าใช้กระเป๋าแจ้จะคิดตังค์เหมือนกัน
โอ้ไม่เคยได้ใช้
โอ้ยตัวไหนกระเป๋าเหรอ เออ มีพาด้านเดียว
ทุกคนตะเกียบอกพูดว่าไม่เคยใช้กระเป๋าบิวใช่ปะเนี่ยคือกระเป๋าแจ้เว้ยตัวมานะ Gentlewoman ทั้งตัวโบหันเสื้อมาดิต้องมีโลโก้ Gentlewoman ต้องอวยยศให้เด็กคนนี้นะที่สุดอะคือช่วงปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงที่รวมญาตินะทุกคนญาติแม่เราไปแถววัชรพลไปสนุกสนานนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน ถึงแล้ววัชรพลหลงหลายรอบมากไป
โอ้โห
สวัสดีค่ะทำอะไรอ่ะ
สวดมนต์ข้ามปีสวดมนต์ข้ามปี
นับเลขนับเลขกันนับเลข เราถ่ายรูปหลังรถกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเป็นรูปแบบว่าบอก number
ใครเกิดก่อนใครเป็นพี่สาวใครเป็นพี่ชายคนโต
ใครเป็นน้องเล็ก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารนะคะวอเตอร์ไซค์เป็นร้านแบบในตำนานอาหารอร่อยแล้วก็มีคาราโอเกะด้วยแล้วก็วิวสวยมากเจอกันที่ร้านวอเตอร์ไซค์ค่ะ
ไม่จะไปไหน
บิวพูดสิบรอบบิวไปมอเตอร์ไซค์
ไปตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรกิน มันไม่มีอะไรกิน
ร้านอาหารไม่มีอะไรกิน
แม่ดีๆไปไหนกันเนี่ยไม่รู้วอเตอร์ไซค์อะไร
แกจะลุกไหม
ไปไหนเฮียไม่เชื่อว่าไปไหนกัน ไปไหน
นินไปเร็ว
ไปไหน
โอ๊ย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 นี่บรรยากาศดีมาก อันนี้คือหน้าห้องน้ำนะทุกคนโอ้เป็นสวนน้ำแบบนี้เลย สวยมาก คิวเต็มนะทุกคน คิวเยอะมาก นี่ดูแน่นเลยร้อยกว่าที่เต็มหมดทุกที่เลย ขายดีมากเลยร้านนี้
And frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make you
โอ้ยตกแต่งสวยมาก อันนี้ต้องให้นะ อันนี้เป็นโซนแบบคาราโอเกะวันนี้เราโชคดีมากคิวแบบเต็ม walk in อะแต่ว่าเราอะได้ห้องแล้วแม่ลิงไลท์
ถ้าเรา
สวยมาก ต้องจองค่ะ เมนูที่ไปทีไรที่ไหนมันต้องสั่ง
ต้องสั่งอร่อย
ไม่เบื่อเลยเหรอ
ไม่เคยเบื่อหอยนางรมเลยเอางี้ยิ่งหอยนางรมสุราษฎร์ใหญ่ๆนะโอ้โห
อันนี้เราไปซื้อมาจากทอยอาร์สไอพี่มาอย่ามานะต้มตำปลาดุกปูปูไข่ดองโอ้พายุบอกไม่หิวไง
มันไม่มีอะไรกิน มันไม่มีอะไรกิน
อันนี้พี่น้องแม่หมดเลยอันนี้อาแหม่มลุงนาดอนุลุงน้องขาดกี่คนอ่ะขาดใครบ้างลุงนันกับประสิทธิ์มาคือลูกคนนี้อะไรคนที่หกอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วตำไทยว้าวยำถั่วผัดกระเฉดไฟแดง
อันนี้เขาเสกปะ เร็วมาก
ปูผัดพริกสวน
นั่งอยู่รถกระบะว่าจะกินกันอีกแล้วเหรอ
ใคร
เฮียนี่ยังอิ่มอยู่เลยเฮีย
เฮียไม่ต้องกินดิแน่จริงอ่ะ
ไม่กินนี่แค่โดมเฉย
ไหนดมไงปูอร่อยมากอ่ะ
อะไรที่มันไม่
อันนี้เป็นปลาคังผัดชาน้ำพริกไข่ปู
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly.
เกิดอะไรขึ้น
อยากอยู่บอลกับญาติเลย
ทำไม
อยากอยู่ที่หมดไอ้ควาย
ตัดออกมาหมดเลยอ่ะ อินโดกับไทย เดี๋ยวมาดูการเชียร์บอลของตระกูลนี้ เดี๋ยวดู react นะ ฝั่งหนึ่งก็สั่ง ฝั่งหนึ่งก็เชียร์บอล ไปดิไปไป นู่นคนนู้นยังคงเทรดหุ้นอยู่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คริปโต
เล่นทั้งวันอะ
อะไรหมดนะลุงนาฏ
ไข่เจียว
ไข่เจียวหมด ไปร้านอาหารไหนต้องสั่งทุกครั้งลุงนาฏ ใครยิงเฮ้ยได้ได้ไทยแลนด์โอ้ยสุดยอด เก่งมากเลยอ่ะวิขนลุกเลยตะกี้
ปวดขี้เหรอ
ใช่ นี่มันเป็นอย่างนี้อยู่เป็นอย่างนี้ แล้วยิงแล้วก็ไม่เข้าใช่ป่ะ แล้วก็เด้งมาอีกทีนึงก็โป๊เข้าไปไม่เหลือเทกันทั้งร้านแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยยิงโคตรดีอ่ะ โอ้ถ้ามีคนซ้ำนะคือใช่เลย นี่ไงไป อีกแล้ว ว้าวเฮ้ยเละเลยอ่ะสองลูกติดอ่ะ ไหนราคาเท่าไหร่คะมื้อนี้ โอ้โหหางว่าว
โอ้ยต้องยี่สิบ
เลขเท่าตอนรางวัลเลยอะ เด็กๆเลี้ยงเลี้ยงปีใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุก่อนเลยวีสาธุก่อน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas
We wish you and a happy
and a Happy New Year.
อ่าวันนี้อิ่มอร่อยมีความสุขไหม
อะไร
มีความสุขค่ะ
ใครได้ของเล่นเยอะสุดยกมือขึ้น
บี
ใครอิ่มที่สุดยกมือขึ้น
เจ๊ก
ใครรวยที่สุดยกมือขึ้น
go
แล้วใครน่ารักที่สุดยกมือขึ้น
บี
วี
แต่เรากลับบ้านกันแล้วนะ อ่า
เย้
Happy New Year เพื่อนๆก่อน
อุ้ย snowman
Happy New Year บ๊ายบาย
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ bye
สวัสดีค่ะ
bye ก่อนเลย bye
Bye.
เป็นไงบ้าง
คือแม่งไม่เคยอิ่มขนาดเนี้ย คือเดินท้องแม่งถ่วงอะเข้าใจคำว่าท้องถ่วงอะท้องถ่วงอะ
คือ คือยังไง
คือแม่งกินเช้ากินเย็นกินบ่ายกิน
เออ พอแล้วนะ
คือปีใหม่นี่เฮียยอมนะ
ยอมอะไร
ยอมยอมอ้วนวันหนึ่ง
ไหนยอมยังไง
ยอม เฮียยังเอาทุกอย่าง
Happy New Year ทุกคน ค่ะ
Happy New Year
Happy New Year ค่ะ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะ
บายเจอกันปีหน้า
อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ บ๊ายบาย
บ้าน
บาย